ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข 99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทางข้อความหรือว่าทางไลน์ของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาละครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ผม Nakarin มีดหมอนะครับได้ เข้ามานั่งทำคลิปทำวิดีโอนะครับนะหรือว่าได้เข้ามานั่งพูดคุยนะครับนะ เข้ามาพบปะนะครับกับแฟนคลับทุกๆท่านครับ ก่อนอื่นครับผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางนะครับของครูบาอาจารย์นะ ในเขตภาคเหนือตอนล่างนะครับอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้นะครับก็จะเป็นมีดเทพสัตรานะ ของครูบาอาจารย์นะครับนะต้องเรียกว่าเป็น ถือว่าเป็นมีดส่วนหนึ่งนะครับนะเป็นมีดส่วนหนึ่งที่ผมได้ นำมาเขาเรียกว่า ทำการเผยแพร่นะครับนะให้ เพื่อนๆหรือว่าแฟนคลับทุกๆท่านนะครับได้เข้ามาติดตามเยี่ยมชมนะ และที่สำคัญนะครับผมเองก็เน้นเขาเรียกว่าเป็นมีด เขาเรียกว่า หลวงพ่อเดิมนะครับนะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะไม่ว่าจะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้หรือจะเป็นมีดด้ามงาฝักงานะ หรือจะเป็นสลิกาจิ๋วนะครับนะ ก็เรียกว่ามีความหลากหลายนะ ก็ มีดหลวงพ่อเดิมนั้นนะครับท่านก็ได้สร้างขึ้นมานะมีหลากหลายยุคด้วยกันนะครับนะไม่ว่าจะเป็นยุคต้นนะ หรือว่ายุคกลางและเป็นยุคปลายนะครับนะ ก็จะเอามาให้ท่านได้รับชมนะครับหมุนเวียนเปลี่ยนให้ท่านได้ชมนะ แต่สำหรับวันนี้นะครับจะมีมีดควานช้างนะครับนะก็จะมานำ เสนอนะครับนะมาให้ท่านได้รับชมว่ากันง่ายนะครับนะ ส่วนวางไว้จะเป็นมีดพับนะครับนะเรียกว่าเป็นมีดพับขนาดจิ๋วนะเป็นมีดพับก้นย่ามเลยนะครับนะแล้วก็จะเป็น มีดด้ามงาฝักไม้ที่วางไว้นะครับนะ เอาล่ะครับก็วันนี้นะครับก็จะ ไม่ใช้เวลาเยอะนะครับก็อยากจะ นำเอาเขาเรียกว่าเป็นมีดเล่มนี้นะครับนะก็มาให้ท่านได้รับชมให้นะเป็นมีดเล่มนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตวาง ดินสอเอาไว้นะครับนะ ทีนี้มาดูนะครับนะมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดด้ามไม้นะ ฝักไม้นะครับนะ ก็ที่สำคัญนั้นเป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะ พูดถึงมีดยุคต้นนะครับก็ถ้าเอาความงดงามนะถ้าเอาความสวยงามก็จะสู้มีดยุคกลางและยุคปลายไม่ได้นะครับนะแต่ถ้าเอาความใช่ต้องบอกว่าเต็มนะ อาจจะเต็มนะครับนะ ที่สำคัญก็นะครับนะ ราคาเช่าหาบูชากันก็สามารถที่จะเอื้อมได้นะครับนะ สามารถเอื้อมได้นะก็ หากท่านไหนมีความต้องการนะครับก็ยินดีที่จะ แบ่งปันนะยินดีแบ่งปันนะครับนะ ก็คือจะเป็นมีดด้ามงาหรือว่าปักงาจะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะ ก็ ด้วยความยินดีนะครับนะ ด้วยความยินดีที่จะแบ่งนะครับนะหากดูแล้วนะครับนะ ท่าน ติดตรงไหนนะแล้วก็มีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่า ไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะก็หมายความว่าติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ นะครับถามเข้ามาได้เลยนะครับในทุกๆคำถาม Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่าน นะ ยกเว้นเพียงคำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับที่ขออนุญาตเอาไว้นั้นก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนั้นก็คือในเรื่องของเกแท้นะ ก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามเป็นคำตอบนะครับนะฟังดูแบบผิวเผินดูว่าเหมือนจะดีนะ แต่เมื่อตอบไปแล้วมันจะเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับนะก็เรียนทุกท่านเอาไว้ด้วยความเคารพนะ ก็เรียนตรงๆอย่างนี้แหละนะครับนะไม่มีอะไรต้องมาปิดบังกันนะ ก็เป็นคำถามเป็นคำตอบฟังดูเหมือนจะดีแหละนะครับแต่เมื่อตอบไปแล้วเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีจริงๆนะ ก็เนื่องจากว่านะครับก็คือคนส่วนใหญ่ที่ถามเข้ามานี่ก็ ปักธงไว้เพียงคำตอบเดียวนะครับนะก็เราจะไปตอบคำอื่นไม่ได้นะครับนะเขาต้องการเพียง มีดผมจะต้องแท้เท่านั้นนะมีดผมจะต้องทันหลวงพ่อเดิมเท่านั้นนะประมาณนี้นะครับนะ ก็เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นปัญหานะครับนะคือถ้าตอบว่าใช่อะดีนะ นะครับแต่ถ้าตอบว่าไม่ใช่นะครับนะอันนั้นแหละครับเป็นประเด็นเป็นปัญหานะเพราะฉะนั้นการทำงานก็ ไม่อยากที่จะต้องไป ละเมิดนะครับนะ อะไรที่มันไม่ใช่ของเรา มันไม่ใช่สมบัติของเราไม่ใช่ทรัพย์สินของเรานะครับนะ ก็อย่าไปตอบดีกว่านะครับนะก็เรียกว่ามันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะ ก็มันเป็นคำถามและเป็นคำตอบที่ไปทำลายคนนะครับนะและคนที่ถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานั่นแหละนะครับไม่ใช่ใครนะ เอาละครับก็ดูในส่วนภายนอกไปแล้วนะครับก็ลองมาดูในส่วนของภายในนะ ขออนุญาตขยายนะครับนะก็คือต้องการให้ท่านได้เห็น รายละเอียดของ นะครับรายละเอียดของภายในนะ มีเล่มนี้นะครับนะ ท่านจะสังเกตได้ว่านะครับน่องสิงก็ เรียกว่าไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะครับนะ น่องสิงลายแบบนี้นะ ก็เป็นมีดใน ยุคต้นๆนะครับเป็นศิลปะชาวบ้านนะ เป็นศิลปะชาวบ้านนะครับนะก็นี่เอามาให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้ชมนะ อาจจะเป็นในส่วนของกันนะต่างๆก็ อยากให้ซูมนะครับอยากซูมให้ท่านได้เห็น จุดสำคัญนะ มีดทุกเล่มนะครับนะมาแบบไหนอยู่ในสภาพแบบนั้นนะได้มาแบบไหนก็จะอยู่แบบนั้นนะครับนะจะรักษาความเดิมๆเอาไว้นะ จะสังเกตนะครับข้างในจะเป็นเห็นตะกรุดนะเห็นแผ่นตะกรุดอยู่นะครับนี่นะ ที่ฝังอยู่ด้านในนะครับนะ ก็เอามาให้ท่านได้ชมนะครับนะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะเฉพาะใบก็ ประมาณ 7-8 นิ้วนะครับนะเรียกว่าเป็นมีดควานช้างนะเฉพาะรวมด้ามฝักแล้วก็อยู่ที่15 นิ้วนะครับนะอยู่ที่15 นิ้วนะ นี่เป็นลายที่ หาได้ยากนะครับเป็นน่องสิงที่ เขาตอกมาในยุคโบราณนะ นี่ก็มาพยายามซูมให้ท่านได้เห็นจะๆนะครับนะได้เห็น แท้ๆเลยนะ ย้ำนะครับตอกย้ำนะครับนะมาแบบไหนอยู่ในสภาพแบบนั้นนะครับไม่เสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะ รักษาความเดิมๆนะ ที่สำคัญมีดทุกเล่มนะครับตามที่ผมได้เคยกล่าวเอาไว้นะครับนะก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดที่ได้ผ่านการคัดเลือกและผ่านการคัดกรองนะ มาจากประสบการณ์ตรงของผมอย่างดีนะมีแต่เล่มนะ ก็คือไม่ได้บอกว่าดีนะครับนะ จนอยู่ที่ดุลพินิจของท่านนะ ต่อให้ผมบอกว่าดีแค่ไหนบางท่านก็บอกไม่ดีบางท่านก็บอกไม่ใช่นะครับนะ เราจะไม่มา พูดเองเออเองนะครับอยากให้ท่านผู้ชมนะ ลองเข้ามาวิเคราะห์เจาะลึกดูนะครับนะ ท่านเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับนะก็มันอยู่ที่มุมมองของแต่ละท่านนะ เพราะว่าการมองเนี่ยก็ คงจะเห็นไม่เท่ากันนะครับนะ สายตาแหลมคมไม่เท่ากันว่ากันง่ายนะครับนะ คนไหนจะได้ของดีไม่ดีไปไว้ในครอบครองการมองถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะ จึงมีคำกล่าวอยู่ว่า สองคนนั้นโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมนะ แต่อีกคนที่ก็มีสายตาแหลมคมนะครับไม่ว่าเขาจะมองตรงไหนมุมไหนอย่างไรก็จะเห็นเต็มไปด้วยดวงดาวแพรวๆไปหมดนะ เพราะนั้นก็คือการมองเนี่ยต้องยอมรับนะครับเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่อง ไม่ได้แปลกอะไรนะ เราคงจะไปบังคับให้ทุกคนเห็นเหมือนกันคิดเหมือนกันทำเหมือนกันมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับนะเพราะนั้น การมองเข้าไปในจุดเดียวกันนี่ก็ต่างคนต่างเห็นว่ากันง่ายนะครับนะ เห็นว่าดีบ้างเห็นว่าไม่ดีบ้างอะไรประมาณนี้นะ ก็เป็นอันว่านะครับหากเรามีความรักความชอบความศรัทธาในบารมีของหลวงพ่อเดิมแล้วนะ นะครับนะเมื่อท่านชอบแล้วครับนะก็นั่นแหละครับก็ตัดสินใจได้เลยนะแสดงว่าสิ่งนั้น คู่ควรกับท่านนะหรือว่าสิ่งนั้นเป็นเนื้อคู่ของท่านว่ากันง่ายนะ นะครับที่สำคัญก็เวลาเราจะเช่าหาบูชานะครับอย่าไปมองที่ในเรื่องของตัวเงินนะ มองที่ของก่อนว่าใช่หรือเปล่านะครับนะมองความใช่ก่อนนะ บางคนจะเช่าหาบูชา นะครับอยากได้ของดีๆเนี่ยก็ไปนู่นนะครับนะ อันไหนที่ถูกที่สุดประมาณนั้นนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับก็เหมือนเราจะ อยากจะดื่มเครื่องดื่มนะครับนะ ถ้าเราจะดื่มกระทิงแดงแล้วก็ขวดละ10 บาทว่ากันง่ายนะ M100 นะต่างๆพวกนี้นะครับนะ ก็ ถ้าเราจะดื่มไวน์อะไรต่างๆพวกนี้ก็นะครับนะ ก็ไม่รู้นะก็คือลองดูนะครับคนที่เขาดื่มคนที่เขา เที่ยวนะครับนะเขาก็จะรู้ในสิ่งเหล่านี้อยู่นะเพราะนั้น ก็ถ้าเราต้องการของดีของใช่นะครับอย่าไปมองที่ในเรื่องของราคานะครับนะให้มองที่ของก่อนนะ ถ้าของใช่นะครับนะราคาเท่าไหร่ก็มาคุยกันนะ มันอยู่ที่คนสองคนนะครับนะ ก็คือไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะ นี่นะครับพยายามจะให้ท่านดูจุดสำคัญนะครับนะ ก็ ผมเองก็ไม่ได้นะครับนะ เขาเรียกว่า เอามาให้ท่านได้ชมว่ากันง่ายนะครับนะเอามาให้ท่านได้ชมนะ นะครับก็คงจะไปบังคับให้ทุกคนนั้นเห็นเหมือนกันคิดเหมือนกันทำเหมือนกันมันคงเป็นไปไม่ได้นะครับนะเป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมชาติมากเลยนะ นี่นะครับมาให้ท่านได้เห็นมาให้ท่านได้ชมนะครับนะ กันมีดนะครับก็เป็นจุดสำคัญนะก็อย่างที่เคยได้เรียนไปนะครับก็เนื่องจากว่าเป็นจุดที่ ได้รวบรวมมวลสารนะครับสำคัญต่างๆนะครับก็จะถูกบรรจุนะครับนะเอาไว้ เช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีจะเป็นแผ่นตะกรุดนะครับนะก็ดีหรือจะเป็นผงต่างๆก็ดีนะก็จะถูกบรรจุเข้าไปในแกนกลางของ มีดนะครับนะหรือว่ากันนี่แหละนะ มีดปิดเข้าไปก็จะปิดด้วยข้างนะครับนะแต่เป็นมีดยุคต้นๆเนี่ยจะปิดด้วยไม้นะ จะเป็นไม้ไผ่ตันก็ดีหรือจะเป็นไม้พวกมะยมนะต่างๆพวกนี้นะครับนะก็จะถูก ปิดนะเพื่อกันนะครับนะ มวลสารสำคัญหลุดล่อนออกมาว่ากันง่ายนะ ทีนี้มาดูในส่วนของด้ามนะครับนะสุดท้ายนะ ก็จะเป็นด้ามเขาเรียกว่ามีความงดงามนะครับนะ เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์นะครับก็จะมีรอยลั่นนะ อยู่บ้างเล็กน้อยนะครับอยู่บ้างเล็กน้อยก็เป็นเรื่องปกตินะครับก็เนื่องจากว่ามีดแต่ละเล่มนั้นก็คือผ่านกาลเวลามาค่อนข้างยาวนานนะ ถ้าเป็นมีดยุคต้นนี่ต้องเรียกว่ามีอายุเป็น100ปีนะครับ90กว่าปีถึง100กว่าปีนะ ประมาณนี้นะครับเนี่ยปลายด้ามก็ ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างเยอะนะครับนะเรียกว่า นี่นะครับเอามาให้ท่านได้ดูนะเอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ13กับ5วินาทีก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ อย่าลืมนะครับหากท่านชมแล้วนะครับเมื่อท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่า ไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับก็ ติดตรงไหนถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะครับนะก็ หรือว่าชมแล้วนะครับเมื่อท่านชอบนะครับเห็นว่าดูดีมีประโยชน์อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกันทำการกดไลค์หรือว่ากดแชร์นะ นะครับนะทุกท่านเลยต้องกราบขอบพระคุณมากๆนะครับนะ เอาละครับนะก็ท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับอย่าลืมนะครับเมื่อท่านชมแล้วหากท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไร ก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับก็หมายความว่าติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ก็ให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถาม ของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ